ที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นบริเวณที่เราปล่อยให้ผักบุ้งนานะครับ ขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ ปลอดสารนะครับทุกคน นี่ประโยชน์ของการปล่อยผักบุ้งให้โตนะครับ เราก็จะได้เก็บผักบุ้งนาแบบนี้นะครับ ทุกคน ได้ยอดอ่อนๆสวยๆแบบนี้นะครับ นี่ฮะ ไม่ต้องลงทุนอะไรนะครับ ปล่อยไปตามธรรมชาติ เดี๋ยวเขาก็แตกยอดออกมาเองนะครับ เรายังจะมีผลประโยชน์ผลพ่วงจากนี้ด้วยนะครับ เป็นหอยเชอรี่ครับตัวนี้ ตัวนี้ก็ได้เก็บกินด้วยนะครับ หรือว่าใครไม่กินก็เอาไปทำน้ำหมัก เป็นน้ำหมักหอยเชอรี่นะครับ บำรุงต้นไม้ได้ บำรุงเป็นปุ๋ยชั้นดีนะครับ เราก็ทำการเก็บนะครับ เก็บผักบุ้ง เก็บยอด ผักบุ้งนาปลอดสารนี่ ความเฉพาะตัวของเขาคือเขาจะกรอบนะครับ เขาจะกรอบ เขาจะนิ่มนะครับ ต้องขออภัยนะครับ ช่วงนี้คืออากาศเปลี่ยนแปลงครับ นี่นะครับ ผลประโยชน์ของการทำโคกหนองนา การทำเกษตรผสมผสานนะครับ คือไม่ต้องลงทุนมากมายนะครับ เราก็ทำตามกำลังนะ ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ แต่ถ้ามีทุนเราก็ไม่ต้องกลัวครับ ทุ่มทุนได้นะครับ เต็มที่สำเร็จแน่นอนครับ เดี๋ยวเราจะงมดูนะครับ นี่ข้างล่างก็จะเป็นหอยเชอรี่นะครับ ถ้าใครชอบการทำเกษตรผสมผสานก็ติดตามคอยรับชมได้นะครับ เราก็มาแบ่งปันความรู้ด้วยทั้งเรื่องการทำปุ๋ยหมัก การทำเกษตรผสมผสานหลายอย่าง การขอโครงการของหน่วยงานภาครัฐอย่างนี้นะครับ ก็มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้มาอยู่ในกลุ่มงานเดียวกัน เราก็จะได้ทำไปแบบไม่หลงทางนะครับ เราอย่าตามกระแสนะครับทุกคน <coughs> เราก็เก็บผักบุ้งนี่ แค่นี้ก็ได้พอกินแล้ว แบ่งญาติพี่น้องได้ ผัดผักบุ้งนานี่เป็นอะไรที่ดีมากนะครับ ปลอดสารด้วย ดีต่อสุขภาพเรา เราก็เด็ด ขายก็ได้นะครับ ถ้ามีเยอะนะครับ เดี๋ยวเราจะปล่อยให้เต็ม ทุ่งนาเต็มทุ่งนาตรงนี้กว้างๆประมาณหนึ่งงานประมาณหนึ่งถึงสองงาน เราก็จะปล่อยให้เขา ขยายพันธุ์ไปเลยนะครับ แต่ดูแล้วผักบุ้งนี่เขาชอบเกาะตามดินแล้วก็ทอดยอดออกไป ก็น่าจะไม่คุมพื้นที่ เราก็ปรับปรุงไปเรื่อยๆครับ พื้นที่ตรงนี้เราก็จะ เสริมคันคูให้ใหญ่ขึ้น เสริมคันคู ให้ใหญ่เพื่อปลูกต้นไม้ แล้วก็ จะมีพื้นที่ในการทำการปลูกผักปลูกกล้วยของเราเยอะขึ้นนะครับ เพราะว่า เราต้อง มีพื้นที่น้ำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ พื้นที่กักเก็บน้ำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบ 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 แล้วก็สิบนะครับ ก็คือสูตรเกษตรทฤษฎีใหม่ก็คือเอามา รวมไว้ใน โคกหนองนา ก็คือเน้นในการปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างนะครับ ก็คือ ปลูกป่า เราก็จะได้ ระหว่างเวลาที่รอต้นไม้โต ที่จะได้ใช้เนื้อไม้ได้ใช้ประโยชน์จากต้นไม้เราก็ ปลูกผัก เลี้ยงปลา เป็นหลัก เลี้ยงปลาเป็นหลัก เพราะว่าปลานี่เรา สามารถที่จะเลี้ยงได้แล้วก็เดินทางได้สะดวกไม่ต้องมาเฝ้าคอยตลอด เราเดินทางไปสักอาทิตย์หนึ่งปลาก็ไม่เป็นอะไรนะครับ ก็เขาสามารถอยู่ของเขาได้นะครับ เพราะว่า เขาหากินเองตามธรรมชาติได้นะฮะ ถ้าเป็นการเลี้ยงปลาเลี้ยงสัตว์อย่างอื่นนะครับ มันจะไปไหนไม่ได้เลยนะครับ ก็คือต้อง เสียสละตัวเอง ดูแลตลอด อ่ะหากคลิปนี้ดีมีประโยชน์ครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา นำเสนอคลิปดีๆมีประโยชน์มาแบ่งปันความรู้ ทุกคนนะครับ ขอบคุณมากๆครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ แล้วคอยดูคอยชม จะ พามาปลูกต้นไม้ แล้วก็เทคนิคการปลูกต้นไม้ให้โตเร็วนะครับ การจะปลูกต้นไม้ให้โตเร็วก็คือการปลูกวันนี้นะครับ ลงมือทำ ปลูกวันนี้ก็โตวันนี้ เราอย่าไปรอ รอนั่นรอนี่ไม่ได้หรอกครับ ไม้ป่าโตได้ทุกสภาพ อากาศนะครับ ไม่จำเป็นต้องรออะไรเลยนะครับ <coughs> นี่นะครับ แค่นี้ก็พอกินแล้วนะครับ พอกินพอแจกจ่ายแบ่งปัน เราก็ลองน้ำอีกที เรียบร้อย ก็ได้ผักบุ้งสวยๆ ยอดอ่อนๆ ไว้กินแล้ว